ก็คือตัวที่เราเรียกว่า absolute ครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่า abs ก็ได้ ถ้าต้องการ abs ให้น้องใส่ square root แล้วจับ a ส่วนจริงกำลังสองกับ b จินตภาพกำลังสองไม่ต้องเอา i มาคิด เอาแค่สัมประสิทธิ์ครับ และพี่บอกน้องเลยนะว่า ถ้าน้องไปเจอยกตัวอย่างเช่น น้องไปเจอ2บวก 3i แล้วใส่ abs เราก็เอา 2 กับ 3 มายกกำลังสองบวกกันใน root ถ้าเราไปเจอ5ลบ 4i ใส่ abs เราก็เอา5กำลังสองแล้วก็4กำลังสองในบวกกันใน root ไม่ต้องเอาลบมาทำไมอะพี่อุ๋ยโถน้องลบ4กำลังสองมันก็คือ4กำลังสองเมื่อวะอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเครื่องหมายลบไม่มีผลกับ f i ก็ไม่มีผลกับ f เอาแค่สัมประสิทธิ์มายกกำลังสองบวกกันใน root ก็พอจดไว้ อันนี้แหละเขาเรียกว่า abs ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวมาดูว่าข้อนี้ทำยังไง เมื่อกี้3ข้อแรกเราเคลียร์เรื่อง i มาแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่อง z มั่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ ให้น้องแทน z ลงไปในสมการเลยครับ สมการของน้องคือสมการนี้ครับ นี่แทน z ไปเลย นี่แทนเลย z ของน้องคือ a บวก bi เพราะฉะนั้นถ้าน้องแทน z ลงไปครับ ทางซ้ายครับ z bar ก็จะเป็น a ลบ bi ครับ นี่ตัว z bar นี้นะครับ ถ้าแทน z ไปแล้วก็จะเป็น a ลบ bi ต่อมาครับบวกกับ i ครับ แล้วตามด้วย f z f z ก็คือ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ครับ นี่เลยครับ a กำลัง2บวก b กำลัง2ทางขวาก็เท่ากับ 12บวก 9i ครับ นี่ทำแบบนี้ เห็นไหมแค่แทน z นะครับ ทีนี้พอแทนเสร็จแล้วไงต่อ ให้น้องทำการเทียบจำไว้นะครับ เมื่อแทนเสร็จให้ทำการเทียบ เทียบอะไรพี่อุ๋ยหนูไม่เข้าใจ เทียบตัวที่ไม่มี i ทั้งสองข้าง จับเท่ากัน แล้วก็เทียบตัวที่มี i ทั้งสองข้าง จับเท่ากันเดี๋ยวพี่เทียบให้ดูก่อน พูดถึงตัวที่ไม่มี i ก่อน